รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ มาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมาติดตามข่าวสารของวัดหัวกระบือและรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ ติดตามรับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์ ซึ่งออกอากาศสู่สายตาประชาชนทุกๆวัน เสาร์ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน และกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงมาเกิดขึ้นและขอจงมาเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์มาโดยตลอด เราต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเถราเถระหลายๆรูปและทุกๆรูปที่ ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทั้งสายทานแสงธรรมและคิดดีแลนด์ที่หลวงตาได้ ออกอากาศสู่สายตาประชาชนทั่วโลก ทุกๆวัน พฤหัสและวันเสาร์ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณท่านคุณ วัดท่าตอนนะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมางานฉลอง พระเปรียญธรรม9ประโยคที่วัด ธรรมกายนะ ท่านพอพบได้กราบเรียน ท่านได้ติดตามรับชมรับฟังรายการหลวงตามาโดยตลอดท่านก็ให้ขวัญให้กำลังใจหลายๆรูปกล่าวต้องขอกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าทุกๆรูปครับที่ได้ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ ให้ขวัญให้กำลังใจและให้ข้อคิดเห็นมาโดยตลอดครับกล่าวกับผมครับขอขอบพระคุณพระเดชคุณทุกรูปครับ ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้เดือนอะไรเดือนสิงหาคมแล้วนะเดือนสิงหาคมเป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย อย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าได้ประโยชน์ ทำไมหลวงตาจึงพูดอย่างนั้นเดือนนี้เป็นเดือนเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงสมเด็จแม่ของแผ่นดินและสมเด็จแม่ของเรานะ มาพระองค์ทรงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองรักษาพื้นแผ่นดินไทยเราให้เราท่านทั้งหลายอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอด ไม่ต้องนอนผวานอนไม่ทุกข์แม้แต่ชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือบุคคลไม่มีศาสนาพระองค์ก็ไม่ได้ทรงรังเกียจเดียดฉันประการใดทรงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองมาโดยตลอดให้เราอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกมาโดยตลอดฉะนั้น เดือนสิงหาคมนี้ โดยเฉพาะก็วันที่12สิงหาคมนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพร ไป เข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือสถานที่ราชการต่างๆก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนากัน โดยตลอดโดยเฉพาะที่วัดทุกกระบือนิยมก็ ทุกวัน เช้ามืดนะ เวลา 4:30 ถึง 5:30 ณ ที่วัดทุกกระบือในอุโบสถวัดกระบือหลวงตาก็ได้นำพระสงฆ์องค์ธรรมเนร ลงทำวัดไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เจริญจิตภาวนาเจริญจิตภาวนาคือทำวัดเสร็จแล้วก็จะนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาด้วยการ กำหนดลมหายใจหายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธนะอย่างนี้โยมทำให้จิตสงบระยะหนึ่งแล้วก็ อธิษฐานจิตแผ่เมตตาถวายพระราชกุศลพระองค์ท่านณที่วัดกระบือนี้หลวงตาทำอยู่เป็นประจำตลอดกาลตลอดเวลาทุกๆราชการ นะก็ทำอย่างนี้มาตลอดเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาก็ทำมาอย่างนี้โดยตลอดคือทุกๆเดือนไม่ใช่เดือนใดเดือนหนึ่งนะก็เนี่ยโยม เราท่านทั้งหลายก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้แก่คุณบารมีกับเราเรียกอยู่ด้วยความไม่ประมาทเราไม่ประมาทไม่ขาดสติถึงเรา จะล่วงลับดับจิตไปขณะใดนายโยม ประกันได้ว่าไม่ไปสู่อบายภูมินะเพราะว่าเรามีจิต เป็นสมาธิเจริญจิตภาวนาอยู่โดยตลอดแล้วก็เมื่อเราระลึกนึกถึงองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์แล้วก็โยมทำให้เราจิตใจผ่องใสจิตใจเบิกบานนะฮะฉะนั้น ทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำณที่วัดกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ก็ เจริญพรเชิญชวนญาติโยมท่านทุกชนมาร่วม บวชเนกขัมมะมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันมาตลอดกาลตลอดเวลานะ ทุกเดือนทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำหรือวันสำคัญสำคัญ วันเฉลิมพระชนมพรรษาก็จะทำกัน3วัน เฉลิมพระชนมพรรษาขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อของเราก็3วันบ้าง5วันอย่างน้อยก็3วันนะฮะ3วันนี่ก็ ของพระบาทสมเด็จพระจุลเกล้าเจ้าอยู่หัวก็3วันนะมาบวชเนกขัมมะ ช่วงวันพระจะอยู่3วันนะแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ใช้เวลา3วันเนี่ยวันของพระราชินีก็เช่นกันก็มาบวชเนกขัมมะค้างคืนปฏิบัติธรรมกันเจริญจิตภาวนานะแล้วก็จะมีพระลงไป แสดงธรรม ให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับรู้รับทราบถึงเรื่อง ข้อหลักธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเราเป็นชาวพุทธจะต้องประพฤติอย่างไรปฏิบัติอย่างไรเจริญจิตภาวนาอย่างไร เพ <coughs> ราะที่วัดหัวกระบือเนี่ยหลวงตาก็ได้ส่งพระไปศึกษาอบรมเรื่องการปฏิบัติพระกรรมฐานสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยมา 2-3 องค์นะก็ท่านก็จะเป็น ผู้นำมานำโยมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนานะณที่ศาลาบุญสุข ตอนนี้เขาเรียกบุญสุข4ละนะบุญสุข1บุญสุข2บุญสุข3นะศาลาบุญนี้หลังนี้ก็ ระหว่างที่สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2522นะสำเร็จ524ก็บูรณะชำรุดทรุดโทรม ลงตามกาลเวลาเพราะว่ารถวิ่งทำให้ <coughs> พื้น ศาลาสุดตระกูลบุญสุขก็มาบูรณะถวาย ในคราวครั้งนั้น2 ล้านกว่าบาทนะเนี่ยศาลาหลังนี้ขณะนี้ก็ ทรุดอีกแล้วเพราะว่ารถหนักวิ่งกันตลอดกาลตลอดเวลาโยม พื้นด้านหน้าพอดีว่าเป็นไม้นะพื้นด้านหน้าก็ทรุดลงไปประมาณฝ่ามืออีกแล้วนะก็จะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์กันใหม่ฉะนั้นหลังนั้นก็ต้องใช้ว่าศาลาบุญสุข4นะที่เป็นที่ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ ฉะนั้นก็เนี่ยโยมก็มาไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาปฏิบัติธรรมกันตลอดกาลตลอดเวลาและญาติโยมท่านสาธุชนก็หลายๆท่านได้โทรศัพท์ถามหลวงตาว่าที่วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครมีประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมหรือไม่ประการใดบอกว่ามีหลวงตาแจ้งโยมแต่โดยเฉพาะวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำหรือวันสำคัญสำคัญนะขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็จะเป็นเวลา3 วัน 5 วันตามความเหมาะสมนะก็ฉะนั้นโยม ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพร มาบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกันแล้วทุกๆวันพระก็จะทำบุญกันนะที่ศาลาเป๋าอยู่นะ เป็นศาลาที่กว้างขวางมีแอร์ร่มอากาศเย็นสบายนะ ทุกๆวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ แล้วก็ในช่วงนี้ <coughs> วัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครก็กำลัง สร้างอุโบสถหลังใหม่แทนอุโบสถหลังเดิมซึ่งเล็กและคับแคบนะ โยมคงจะเห็นเวลาพระลง ทำวัดไหว้พระสวดมนต์หรือว่างานบวชนาคหมู่โยมนาคต้องนั่งล้นนะล้นไปถึงประตูด้านหลังพระก็ลงได้ไม่มากนะ คืออุโบสถเล็กและคับแคบอาจจะใช้คำว่า เล็กที่สุดในกรุงเทพมหานครก็ว่าได้นะเพราะมีเนื้อที่ใช้งานแค่ กว้าง5 เมตร5 เมตร5 คูณ 6นะแค่นั้นแล้วพระวัดหัวกระบือเนี่ย ทุกปีพระมากปีหนึ่งแต่ปีนี้น้อยนะ71 รูปน้อยกว่าทุกปี ช่วงนี้ก็ทุกวัดวารามจะมีพระน้อยมากนะ ยิ่งมามีปัญหาเรื่องหลายๆเรื่องเรื่องคณะสงฆ์เรื่องหลายๆเรื่องก็ทำให้พระ บวชน้อยลงแล้วก็ณวัดวารามต่างๆก็ ค่าใช้จ่ายก็มีมากขึ้นเป็นลำดับฉะนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชนในช่วงนี้ก็วัดหัวกระบือสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวาแทนอุโบสถหลังเดิมนะซึ่งสร้างมาเป็นเวลาถึง200 กว่าปีแล้วหลังนี้ก็สร้างมาก็หลายปีแล้ว ก็จะเร่งงานให้เสร็จก่อนที่จะถึงงานทอดกฐินสามัคคีณที่วัดหัวกระบือในวัน อาทิตย์ที่2พฤศจิกายนนะอาทิตย์ที่2พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวัน ขึ้น12ค่ำเดือน12ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรจัดองค์กฐินนะและต้นกฐินมาร่วม สมทบทุนกัน กับหลายๆสายขณะนี้ก็มีที่จองแล้วก็ของวัดพระธรรมกายนะหนึ่งสายและของท่านอาจารย์ สอนชัยเขมจารีคณะศิษย์ก็1สายขณะนี้มีแล้ว2สายฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรจัดองค์กฐินมาร่วมทอดกันและทางวัดก็จะจัดมอบของที่ระลึก ให้โยมไว้สักการะบูชาเป็นที่ระลึกเมื่อโยมเห็นสิ่งสักการะบูชาก็จะนึกได้ว่าอ๋อปีนั้นวันนั้นเราได้ไปร่วมทอดกฐินธรรมคีกันณที่วัดหัวกระบือเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่หลังใหญ่เนื้อที่400ตารางวาแล้วนี่เป็นสมบัติของประเทศชาติของศาสนาไม่ใช่สมบัติของสมภารเจ้าวัดไม่ใช่สมบัติของท่านผู้ใดผู้หนึ่งแต่เป็นของส่วนรวมแล้วโยมท่านผู้ใดมาใช้ ก็เราก็ได้บุญได้กุศลตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้นก็ นะเชื้อเชิญเจริญพรอ๋อแล้วก็ฝากงานกฐินณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะที่นั่นก็มีพระประจำวัดอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ที่นั่นที่ โคกสำโรงนั้นก็กำหนดกันว่าอาทิตย์แรกของการออกพรรษาก็ถึงจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนะวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมก็เชื้อเชิญเจริญพรไปร่วมทอดกฐินสามัคคีกันณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง หรือว่าโครงการโคกหนองนาที่หลวงตาไปสนองโครงการ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้นพ่อของเราไว้นะ ที่ โคกสำโรงนะตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนะวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนะโยมก็จะไปทอดก็มารวมกันที่นี่นะหรือว่ามารับ ร่มองค์กฐินไปแล้วก็ไปตั้งไว้ที่บริษัทห้างร้านหรือร้านค้าของท่าน ญาติโยมท่านสาธุชนมาก็มาร่วมกันติด องค์กฐินและกฐินที่วัดหัวกระบือเนี่ยก็จัดเป็นกฐิน 12 ราศีประจำปีเกิด ในครอบครัวเราคงบางท่านอาจจะเกิด ปีชวด พ่อเกิดปีชวดแม่เกิดปีฉลูลูกเกิดปีขานปีเพราะครอบครัวหนึ่งเราจะมีหลายคน ก็ติดนะ เลขกฐินประจำปีเกิดประจำวันเกิดและถ้าหากว่า จำวันเกิดปีเกิดไม่ได้ก็ทอดติด สาย หลวงพ่อโตนะที่นั่นจะมีเป็นสาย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 ก็เรียกกฐินสามัคคีรวมพลังรวมความสามัคคีนะดังนั้นก็โยมก็ช่วงนี้ ของอาจารย์สอนชัยก็รับคณะศิษยานุศิษย์ก็รับไป20 กว่าร่ม20 กว่าคันละหรือ20 กว่าต้นนะเป็นคณะศิษยานุศิษย์ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสที่จะเจริญพรมารับร่มกฐินกันในบริษัทห้างร้านหรือว่าร้านค้าอาหารซีฟู้ดบางเทียนชายทะเลหรือโยมที่อยู่แถวถิ่นฐานบ้านไกลก็มีโอกาสก็มาร่วมกัน รับร่มองค์กฐินไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านบริษัทห้างร้านหรือในครอบครัวของท่าน จำนวนเงินนั้นเท่าไหร่ก็ได้โยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา เมื่อโยมนำมาถวายในวัน ที่ 26 ตุลา แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายนทางวัดก็จะจัดของที่ระลึกมอบให้แล้วก็ส่วน โยมรับร่มและองค์กฐินไปแล้ว วัดก็จะจัดของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆไปไว้สักการะบูชาเป็นที่ระลึกให้กับโยมส่วนหนึ่งด้วยนะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็ฝากเรื่องงานกฐินแล้วก็โยม เรื่องการไถ่ชีวิตโคกระบือของที่วัดหัวกระบือโยมก็โทรศัพท์ถ่ายถามกันเป็นประจำว่ายังจัดอยู่หรือไม่ประการใดยังจัดอยู่เป็นประจำแล้วก็โครงการนี้ก็กำลังเตรียมมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งขณะนี้ก็รอเจ้าหน้าที่มารอรับโคกระบือไปแล้วโยมค่าใช้จ่ายมาก นี่ก่อนจะมาคุยกันรายการนี้โยม ค่าควางเดือนหนึ่งนะ2 ครั้ง ครั้งละ 17,800 บาทนะ ควางที่เราต้องสั่งมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือเพราะโคกระบือเนี่ยมีประมาณนี้ขนาดนี้ก็ประมาณ100 ตัวนะอยู่ที่คอกทางด้านหลังส่วนหนึ่งอยู่ที่ธงด้านหน้าอุโบสถหลังเดิมนั่นส่วนหนึ่งตรงนี้เขาเรียกโคกระบือรับแขกนะ เขาจะ สอนเขารู้เรื่องโยมจริงๆโคกระบือเนี่ยโยมอย่าไปเปรียบเทียบว่า พ่อแม่สมัยก่อนเธอเนี่ยโง่ยังก็ควายดื้อยังก็ควายโยม วัวควายไม่ดื้อไม่โง่นะโยมวัวควายฉลาดโยมถ้าเห็นทางโซเชียลเนี่ยอะไรโคกระบือเนี่ยเขาฉลาดสอนเขารู้เรื่องบอกให้หมอบเขาหมอบเขา <coughs> ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยว่าเราสอนกันได้แล้วก็ช่วงนี้ก็ขอฝากงานสร้างสะพานโยมก็โทรศัพท์ถ่ายถามเป็นประจำว่าสะพานไปถึงไหนแล้วนะไม่ได้ไปไหนเลยโยมสะพานยังอยู่กับที่แล้วก็ต้องสร้างกันอยู่กับที่เคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้นะแต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง เฉพาะค่าแรงนั้น 700,000 บาท แล้วก็ยังรอนะสื่อสารมวลชน ของเน็ตนะเน็ตที่เราเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรกันอยู่เนี่ยนะ เป็นเขาเรียกคลื่นนะ ของหลวงตาตอนนี้ก็ รู้สึกว่าชำรุดนะคลื่นใช้ไม่สะดวก เข้าใจว่าสายตรงไหนจะขาดสักส่วนหนึ่งนะเพราะว่าเวลานั้นเราก็ต้องดูเรื่องอะไรอะไรเหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องพุทธศาสนาก็ต้องพระก็ บางครั้งบางคราวก็ต้องศึกษาในด้านนี้บ้างนะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เขาว่าอะไรเป็นยาเสพติดนะเป็นยาเสพติดโยมเดี๋ยวนี้เนี่ยพิธีกร ช่างกล้องช่างภาพขาดไม่ได้เลยเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นยาเสพติดที่ ถ้าเรามีสติก็จะไม่มีพิษร้ายทำลาย สุขภาพร่างกายแต่ถ้ายาเสพติดชนิดหนึ่งนั้นโยม มีพิษร้ายทำลายทั้งตัวเองทำลายสังคมทำลาย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงแต่ขณะนี้ ก็น่าปลื้มใจว่าคณะรัฐบาลกำลังเตรียม ปราบกำลังปราบพิษยาเสพติดพิษร้ายทำลาย มวลมนุษย์เยาวชนคนของชาตินะก็ต้องขออนุโมทนานะเรื่องยาเสพติดเป็นพิษร้ายทำลายสุขภาพร่างกายทำลายสังคมแล้วก็เรื่องของอะไรแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องขออนุโมทนากับ คณะรัฐบาลที่ ปราบได้ลงส่วนหนึ่งขณะนี้ก็กำลังปราบนะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่สำคัญหลวงตาเคยโดนมาก่อนแล้วนักเดินโดนมาทุกอย่างแต่ว่าหลวงตานั้นพอดีมีสติรู้เท่าทันก็จึงไม่เสียท่านะพิธีกรที่มาร่วมจัดรายการก็เคยเสียไปแล้วนะ หลายๆคนโยมได้สูญเสียกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยฉะนั้นก็ขอให้ปราบให้ราบคาบหมด สูญสิ้นสลายหายไปจากแผ่นดินไทยและแผ่นดิน ทั้งโลกนะก็วันนี้รายการ คิดดีแลนด์ได้คุยกับญาติโยมท่านสาธุชนมาก็พอสมควรกับเวลา <coughs> ในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบพัฒนา คุณพระศรีรัตนตรัย <coughs> คือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระเดียสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุของท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับ สีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งทั้งหลายในสากลโลก ศาสดาทุกศาสนากล่าวขอกราบพัฒนาขอเชิญท่านเสด็จลงมา สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่าได้แตกแยกความสามัคคีหรืออย่าแข่งแย่งชิงดีกันทำให้ <coughs> สังคมสับสนวุ่นวายแล้วขอให้ศาสนาทุกศาสนาจงช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอจงได้โปรดช่วยแผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนี้ขอให้อธิษฐานจิตขอให้ สมเด็จแม่พระราชินีของเรามีพระบรรมัยแข็งแรงสมบูรณ์มีพระชนมายุอยู่ยิ่งนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงไทยจงปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบชั่วกาลนานและขอท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นเศรษฐีที่มีคุณธรรมช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุนพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนรับชมรับฟังอยู่ขณะนี้จงประสบความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญเป็นเศรษฐีที่มีคุณธรรมช่วยประทับค้ำจุนพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปตราบชั่วกาลนานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ ตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ เข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโต กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันนะคะ และในโอกาสนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันสร้างสะพานข้ามคลองวัดหัวกระบือ เชื่อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและสมุทรสาคร คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 087-500-5800 ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ